แพท ณปภาติดแฮชแท็กหวานซึ้งถึงก็อตหลังมีดราม่ากับอดีตสามีเบนซ์ เรซซิ่งติดแฮชแท็กหวานซึ้งถึงก็อตหลังมีดราม่า หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีประเด็นดราม่าไม่จบไม่สิ้นสำหรับนักแสดงและพิธีกรอย่างแพท ณปภาหลังจากมีประเด็นรักร้าวกับเบนซ์ เรซซิ่งอดีตสามีโดยสาวแพทได้ออกมาเปิดใจทั้งน้ำตาถึงเรื่องนี้ว่าความรู้สึกตอนนี้หมดแล้วจริงๆมันสูญทุกอย่างแล้วขอบคุณที่ทำให้แพทได้เห็นอะไรชัดขึ้นมากกว่าเดิม ซึ่งงานนี้ก็มีบรรดาเพื่อนๆในวงการบันเทิงและแฟนๆเข้ามาส่งกำลังใจกันอย่างล้นหลามทำให้เจ้าตัวกลับสตรองอีกครั้งแล้วและอีกหนึ่งกำลังที่ขาดไม่ได้เลยก็คงจะเป็นหนุ่มคนสนิทอย่างก็อตหนุ่มรุ่นน้องที่อายุห่างกัน10 ปีซึ่งทั้งคู่เปิดตัวว่ากำลังคบหาดูใจกันล่าสุด 2 เมษายน 63 สาวแพทก็ได้เขียนข้อความถึงก็อตพร้อมทั้งติดแฮชแท็กแอบหวานเบาๆเอาไว้ว่าคุณคือของขวัญที่ดีที่สุดในตอนนี้แฮชแท็กขอบคุณนะคะแฮชแท็ก got you baby